ฟิตเนาะครับผมอีแบบหนึ่งนะ
สีสีเขียว
ถ้าแช่พี่น้อง อันนี้อึ่งแช่แข็งครับผม เออ <laughs> เป็นเท่าไรได้บ้านี่
อืมแข็งไปเลย
แข็งเลยลูก
โหบริกินหรอก
แช่ช่องฟิตไว้นะครับ ลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อุ่นจะอุ่นครับ ใส่
โอ้ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอีกสักหน่อยครับ เพื่อความหอม เอาน้ำหยอดอีกสักหน่อยครับ สดแซ่บๆ อึ่งสี่ห้าตัวแซ่บ ลืมอะไรลืมได้แต่ลืมใส่อีกรอบ แซ่บ ว้าวพี่น้องก็เป็นแซ่บพอดีละพี่น้องเอ้ยปองไป โอ้ คนไม่แล้วกัน ฟิตเนาะครับผมฟิตไว้ ผมต้มแล้วแต่ผมใส่เครื่องอีกทีหนึ่งเปื่อยๆเลยบัดในรอบนี้ พี่น้องป้องไปเอ้ยพูดนะ เป็นไงล่ะครับ คุณแช่ฟิตวันฉลองไว้ครับ พูดนะ สี่พังงางสี่พังงางพี่น้องป้องไป โอ้ย อึ่งแช่ฟิตอึ่งแช่ฟิตไว้ แซ่บ พี่น้องเอ้ยฝนบุกบุกครับผมฝนบุกบุกแต่ว่าสิปิดแต่ได้บันเนี่ย เอาละบันพี่น้องเอ้ย เนี่ยผมผมต้มแล้วแต่ผมใส่ช่องช่องฟิตไว้ครับเพราะว่าเก็บไว้กินอีก พูดหลบมานะพี่ อย่างมันนะพี่พูดต้องไปถือกิน ว้าวพี่น้อง <laughs> มึงนี่ เอามีหัวตัวน้อยพร้อมตัวนี้ <laughs> มึงเป็นไงพี่น้อง ว้าว แนะนำสุดพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ยโอ้ย เลยมันก็เป็นแต่กินนะก็แซ่บพร้อมเนี่ยผมปรุงใหม่อีกผม ต้มแล้วแล้วผมใส่ช่องฟิตไว้ เอาได้วันพี่น้องป้องไป ของ เอฟ ซี มันขึ้นตัวใหญ่ได้นี่ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยแล้วผมจะลองดูว่าที่ผมฟิตไว้แต่ผมรู้ว่ามันไข่แล้วแน่นอน เบิ่งใกล้ๆครับผม อุ้ย อาปุ่นนะพี่น้องยังสดๆนะครับนี่เพราะว่าผมเพิ่งต้มไม่ เมื่อวานนี้แล้วผมใส่ช่องโอ้ย พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ใส่น้ำสดเข้าไป ว้าว อือหือ มันในไข่ไหม อือหือมันไก่นะครับ ว้าว มัน มันจนเลี่ยน เราซดน้ำต้มซุปเข้าไป ป๊าดสุดตัวนั้น น้องเอ้ยกินเขาได้บัน พี่ มาเลยครับ อันนี้คือ จากน้ำจิ้ม น้ำปลาร้าราดแล้วนะครับ พอราดแล้วเราก็ย่ำเลย
ไปลอง
สุดตัวนั้นครับเบิ้ง พอเฮาออกกระเพาะออกมา อืม นำเลย มีเขียวได้อึ้งก็ได้ นำเลย พบกินอึ้งมะลุก เสียบ นี่ก็มีไข่นะครับพันตีเป็นตากล้องนะวันนี้จนคู่มันเมย นี่ตัวน้อยก็มีไข่นี่ครับ
มันเป็นพอลองเอาเอาเอาตัวใหญ่มันเป็นพอลองเอาตัว มันเป็นพอลองเอาไข่ตัวใหญ่ใส่ตัวน้อยบ่
บ่ได้ลูกโอ้ยเนาะบางทีนี่ให้หายสงสัยเลยนี่คือไข่เต็มท้องนี่ลูก บางทีพอลองพอลองเทียบเบิ่ง อุ้ย อ่าปุ่นนะพี่น้องยังสดๆนะครับนี่เพราะว่าผมเพิ่งต้มไม่ เมื่อวานนี้แล้วผมใส่ซองโอ้ย พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ใส่น้ำสดเข้าไป ว้าว อือหือ มันในไข่ไหม อือหือมันไก่นะครับ ว้าว แน่นอน เบิ่งใกล้ๆครับผม อุ้ย อ่าปุ่นนะพี่น้องยังสดๆนะครับนี่เพราะว่าผมเพิ่งต้มไม่ เมื่อวานนี้แล้วผมใส่ซองโอ้ย พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ใส่น้ำสดเข้าไป ว้าว มันยอดมากสละ อืม